สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง
ตอนนี้ทิพย์ก็กลับมาจากโรงเรียนดอนม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็กำลังสิเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านทิพย์ก็พอดีผ่านเฮือนแม่สาวตูนพอดี ซึ่งสาวตูนก็คือคนที่ไปอยู่นำสามีอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ที่ท่าอุเทนนั่นเด้พี่น้อง แล้วก็ในที่มามื้อนี้เนาะทิพย์ก็มาแวะเฮือนเพิ่นอีกเทื่อนึงสิมาสัมภาษณ์แม่เพิ่นก็คือตอนนี้แม่เพิ่นก็ได้ลูกสะใภ้มาแล้วพี่น้อง คือแม่ของสาวตูนนี่มีลูกอยู่สามคนหนึ่งก็คือสาวตูนเนาะซึ่งไปอยู่ทางฝั่งไทยสองก็คือมีน้องชายเพิ่นกำลังได้เมียนี่แหละพี่น้องแล้วก็สามก็คือน้องชายหลาก็ออกเฮือนได้เมียไปแต่ดนเนาะแล้วทิพย์ก็หิวข้าวแฮงพี่น้องก็เลยซื้อหมี่มาต้มพร้อม
ซื้อมีมาตกมาอีกแล้วแม่นบ่ <laughs> ใช้ลูกไผ่ค่ะ เอาไปไสไปไสบอกว่าอย่าเพิ่มเฮ็ดดองลงมาก่อนจึงเฮ็ดเฮ็ดดองค่ะเฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่
เรียบร้อย
แล้วแหละจะบ่ได้ดังไผ่บ่เฮาอยู่เขา
ก็ไพ่ตัวมันสิไพ่
ไผ่และไผ่ดับแหละ
ให้ว่าว่ามันดับ
บ่ได้ดับบ่
เป่าเบิ่งดูฉันยังอยู่
<laughs> เราบอกให้ไปเป่าพูดว่า <laughs> แม่สตูนเพิ่นว่า
เออ
สิบเทื่อก็มาหยังก็ว่าจังก็เมื่อกี้ว่าได้ก็
วันนี้ได้ชิบเถื่อก็มาเบิ่งกูมาเฮ็ดกู
<laughs>
มาหากู
เอ้าจะมี เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี อยากเบิ่งเจ้านะพี่น้อง
อืม
นอกจากเพิ่นสิมีลูกเขยเดี๋ยวนี้มีลูกไผ่พร้อมเนาะ
เอาเอ้ย เออ
เพิ่นเล่าย้อนใหม่เนาะ
ก็มีลูกคอย เออ
เพิ่นนี่มีชื่อหยังเกาะเจ้านะจะชื่อหยังเกาะเฮาบ่เคยเอิ้นชื่อเจ้าเลย
ชื่อกูว่าออไต
ฮะ
ออไต
ออไต้
อืมออไต
<laughs> ออไต้แปลว่าหยังบุญมา
เอา
น่าจะเป็นคำศัพท์ละมั้งออไต้แปลว่าหยัง
พระสิจักกูบ่จักคือกัน
ไผตั้งอะจ้ะ
เอาพ่อแม่ตัวตังกูสิตังเองเป็นบ่แนวกูยังน้อย <laughs> มันก็ชื่อชื่อแน่นั้น
แม่สตูนนี่มีลูกสามคนเนาะหนึ่งก็คือสตูนนะเป็นลูกกกเนาะ
อืม อืม
สองมาก็เฒ่าคูนสามมาก็เฒ่าลาเนาะเฒ่าลานี่ได้เมียก่อนหมู่เนาะน้องลาหมู่
อืม อืมอืม
ที่สองมาก็เฒ่าตูนที่สามมานี่ก็เฒ่าคูนซึ่งเทื่อก่อนทันที่มาตอนมื้อค่ำๆได้พี่น้องจื้อได้บ่ได้ยินว่าสิเอาเมียละบ่บ่
อืม
ซอยเด้อเดือนนี้แหละ
<laughs> ซอยเด้อเดือนนี้สิเอาเมียสิเอาเมียถ้าได้ก็
อย่าให้ออกคลิป <laughs> เอาเอาเป็นว่าให้ฮอตมือก็จังจังออกคลิปกันไปโอเค
เอาสิเอาเมียไทย แล้วอันเพิ่นก็ว่าให้ทิพย์ช่วยแหน่เพิ่นสิแต่งงานแล้วเพิ่นบ่มีเงินไปขอผู้สาวเนาะเพิ่นว่าจังซี่เนาะล่าสุดทันทิพย์ขึ้นไป
อืม
vientiane เนาะแล้วเพิ่นก็แชตไปหาทิพย์เพิ่นคิดว่าทิพย์อยู่บ้านเนาะเพิ่นว่าสิเล่าดองผัดว่าบ่อยู่บ้านอยู่ vientiane เนาะเพิ่นว่าก็อย่าแหละซั่นก็เลยบอกเพิ่นว่าก็อย่าเพิ่มจัดติให้ลงมาก่อนแล้วจึงจัดเพิ่นว่าบ่ได้แล้วนะจัดไปเรียบร้อยเนาะงานดอง
อืม
ได้ผู้ใดได้ผู้เพิ่นเว้าหั้นบ่
อืม
แต่งมาอยู่เฮือนบ่แต่งมาอยู่เฮือนเนาะมานี่มาถามค่าดองเท่าใด
เขาดองสามสิบห้าล้านกับคำคำคำบาทหนึ่ง
สามสิบห้าล้าน สามสิบห้าล้านก็ประมาณเจ็ดหมื่นเนาะบุญมา
อืม
คำบาทหนึ่งก็สามหมื่น
สามหมื่นปลายสามหมื่นปลาย
ป้า เป็นแสนกว่าบาทเลยเด้
อ่า
งัวได้บัดนี้
งวดตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่งจักหมื่นบัดนี้
หมื่นหนึ่งงวดตัวละหมื่น
ก็เป็นแสนแสนแสนหนึ่งหมื่นป้ายเนาะมีหยังอีกหมดบ่
บ่ได้หมดแล้วเขาขัดขางก็หลายแล้วเขาขัด
สามสิบห้าล้านหาขัดขางตี้ว่างมือสามสิบห้าบ่
ว่างสามสิบห้าขัดข้างต่างหาก
ว่างสามสิบห้า ขางเท่าไหร่บัดนี้
ข้างจักหลายไปแล้วกูจักได้เป็นเงินเป็นงัวนี่ก็ยังงัวตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง
อืม
งัวกะขางอีก
อืม
เอาแรงงัวที่ว่างัวตัวหนึ่งหางัวกินบ่น่ะ
งัวตัวหนึ่งให้งัวกินงัวตัวหนึ่งงัวค้างไว้
โอ้ แสดงว่างัวกินตัวหนึ่งงัวเป็นตัวหนึ่งงัวตายตัวหนึ่งเนาะ
อืม
งัวตายก็คืองัวที่มากินในงานดองอะไรพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านนอกนี่คันไปซื้อสินตลาดนี่บ่พอกินเนาะต้องได้ขางัวขาควาย
อืม กู ชุมนี่ก็สามต่อพุ่นคือวานนี่ซึ่งเขาอีนวลนี่อีนวลกินอีนวลเอาผัวก็สามโต
ฮะ สามตัวพู
อืม
ป้า <laughs> หลายเนาะ
สามโตเขาขาแต่มือ
อืมงัวหาเสือบ่
วานนี่ตัวนึงงัวเขาแองกับปานนั้นงัวเคยกับปานนั้นงัว
บ่งัวดองลูกชายนี่
ไผ
งัวเสือบ่ดองอาคูนนี่
ซื้อแต่ว่าบ่ซื้อกูสิได้บ่ใช่ก็บ่ได้มีเงิน
เสือ โอ้เอาใช่เพิ่นว่าบ่มีเงินขอสาววันนี้เงินเอามาใช้บ่ว่าขายดิน
ซื้อ หมอแลกกันกับหมอยนี่ทลางหันงัว
โอมเอาใหม่ในตารางไปแล้วเอางัวมา
อืม
เงินได้ซะบัดนี้เงินเก็บแล้ว
เงินก็เงินนะเงินมันถึกเลขก็
มีเงินถึกเลข
หกล้าน
โอ้มีเงินถึกเลขอีก
อืมอันใดแล้วขึ้นถึกเลข
แล้วเงินจักสัตว์จึงพอสามสิบห้าล้าน
เงินเขาหัวตูนนี่เงินเขาหัวตูนก็ห้าหมื่น
โอ้เงินค่าดอง
เงินเขาหัวตูนห้าหมื่นก็เช็ดแล้ว
โอ้
อ่ะ
มาขอเมียให้น้องเนาะ
อืม
<laughs> พอดีพ่อเนาะบ่ได้เป็นหนี้แม่นบ่ยังแต่งัวข้างงัวข้างแม่นคันปะกันผู้ตัวจึงเอาให้นะ
คำก็หมื่นปลายแล้ว
คำคำบาทหนึ่งได้บ่หมื่นปลาย
ว้าวก็ออกกับเมียมันเด้เมียมันก็ออกครึ่งหนึ่ง
โอ้ <laughs> ออกนำกันบุญมา
อืมเอานำกัน
เออ บุญมาสิบ่ได้ออกบ่บุญมาวะก็
อืม
ว่าฝากถึงผู้บ่าวที่จะมาขอต้องบ่ได้ออกซอยได้
จัดมื้อได้ก่องานดองค่ะ
อืมวันจันทร์เอามามือวันข้าน
อืม
เห็ดมือวันจันทร์เอามามือวันข้าน
มาเฮ็ดอยู่พี่
อืมกินอยู่พุ่นมากินอยู่กับพี่แต่
เฮ็ดก็เฮ็ดช่วงเรา บ่อยู่พัดว่าเฮ็ดช่วงเราไปเวียก
โอ้โหยแนวข้าวก็จนเข้าให้ทันเดือนหกหัน
เป็นหยังคือให้ทันเดือนหก
มันยกเขามักเดือนวะ
เขามักเดือน
อืม
เขามักเดือนหรือเขาอยากได้ลูกเขยไปเฮ็ดนา
เขามักเดือนพายชายมันไปเห็นหน้ากับพุ่นมาพี่ยังชายมันไปเห็น
โอ้มาพี่ได้เนาะแม่นเด้อเนาะ
ให้มันไปเห็นหน้าก็มันเฮ็ดก็กู้พี่แหละคัน
เอ้า
เขาดู
ก็ไปเฮ็ดแต่ว่าหน้าไอ้พุ่นก็อย่าว่าเขาบ่มีคน
เฮ้ยของอึดเคยเขาชามชีเคยพุ่น
โอ้เจ้าก็ได้ลูกไผมาอยู่เรือนแล้วเด้บัดนี้บ่ได้นึ่งข้าวกินเองแล้วลูกไผอยู่ล่ะ
โอ้ บ่ได้นึ่งละเขา
ข้าวนึ่งบ่
อืม
เออ
เขานึ่งหากแต่ว่าจะสิพอเพียงได้แล้ว
เอาเป็นหยัง
เถื่อปลาชุบน้ำใหม่ก็มีบ่
ดีแล้วเด้บัดนี้มามีลูกไผมานึ่งข้าวให้กิน
โอ้โหจักดีจักเพียงแหละ
บ่อยากไปยามบ่ลูกสาว
อยากไปหากูไปบ่ได้
เป็นหยังคือว่าไปบ่ได้
อ้าวกูบ่มีบัตร
อ้าวเจ้าคือบ่เฮ็ดซะบัด
ก็บ่มีเงิน <laughs> กูเอาช่างเฮ็ดให้กูไปเฮ็ดบัตรใดกูได้รับบัตรขาวนะ
<laughs> อ้าว เจ้าก็ลักลอยน้ำไปแล้วแหละ
แต่ตูนมาก็ว่ายังว่ามันเมื่อ
วันนี้แฮ่งสิได้หลานเนาะวันนี้เนาะ
อืม
โอ้ยเจ้าบ่เห็นหลานแล้วเจ้าบ่ไปนี่เขามาบ่ได้แล้ว
เห็นก็ยา
ลูกน้อยนี่
ตามมันมาบ่ได้ก็ตาม
อืมบ่เห็นหลานแล้วจนใหญ่แล้วเขาจั่งสิพามายามมันเจ้าบ่ไปยามเด็กน้อยเขาบ่พาเดินทางเด้บ่เห็นได้คันบ่ได้ไปบ่อยากมาสัมภาษณ์อันผู้ใดเมียใหม่บ่อยู่
เลย จะนอนมันก็มา
เราถามว่าแม่นหยังนี่ขนมเราซื้อติดรถ
อืม
เราซื้อว่าสิไปใส่บาตรมื้อเช้านี้พัดไปพัดบ่ทันไปสายแหละ
ไม่ใช่บาทไม่ใช่
เขาเก็บบาตรแหละอยู่เมืองผอง
เห็นมั้ย
กินบ่
กินแล้ว
หิวข้าวแรง
หั่นนะเขาในเต็ม
อัดคูณเพิ่นก็เป็นยังไปอั่นบ่มื้อมายังต้มนี่
ถ้าหากบ่มาที่ตะเวนมาตะเวนพ่อ
ตอนฝนตกสองนั้นบ่มีอึ่งบ่อยู่พี่
โอ้ยกูหาก็จนเมื่อยก็บ่ให้กูได้กินกว่า
บ่มีติ
เขาบ่ได้ไปจับมีแต่ตะโนนพุ่นละเขาขายว่านี่ก็เขาขายเขาจับได้คนละโลสองโลกูก็บ่ได้ได้เขาบ่ได้ไปเยืองไปเยืองใต้เพียงมองตะลินอยู่กระดองพุ่น
อืม บวงอันเดียวบ่มันมา
บ่
ใช่บวง
นี่
อืมมีกะปิพร้อมมาเด้อพี่น้องตอนนั้นก็มากินข้าวในนี่แหละตอนนั้นฮะตอนอีตูนว่าเขาเป็นพี่บ่าฮะอันนี้ก็คือมันเนาะซึ่งเราก็จะมากินอยู่ทางนี้อันนี้ก็กินมัน
อืม อืมอืม
หอมขนาด
ฉันมันที่เฮ็ดแน่
มีมะพร้าวมาใส่ แบบว่าเวลาไปถ่ายในสถานที่ที่คนบ่บ่รู้จักยูทูบเบอร์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนโอ้โอ้
เฮ็ดหยังก็ต้องรายงานกูละเมื่อยกูนี่อ้าว
โอ้
แบบมันเป็นนี่ค่ะเวียกมัน
อืมก็เลยยังเข้าใจค่ะ
ฮะ
แม่เบิ่งแปลกๆบ่เคยเห็นยูทูบเบอร์เนาะบ่รู้ว่ายูทูบเบอร์มันหยัง <laughs> มันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกเนาะ
อืม
เฮ็ด <laughs> มันถ่ายอันนั้นมันถ่ายอันนี้มันเฮ็ดคือผีบ้าเพิ่นว่าเดะเอ้ากะปิรุ่นใหม่มีแนวนี้บ่โอ้มีแพ็กแนวนี้โอ้เขาใส่แทนอันเทียนไขเนาะสงสัยมันหายากว่ะมากินมันโอ้มีไม้ถู
กินข้าวแลงวะเนี่ย
กินข้าวแลงเลยแล้วนี่กินแต่เว้นจังบ่จ่อยเอ้ยจังบ่ตุ้ย เอฟ ซี แฮ่งว่าตุ้ย
อืม
มันมันเกี่ยวกันอยู่บ่
พี่น้องกินข้าวเด้ออืม
กินต้ม
หางข้าวเปิดแล้วไหม
อืมอืมกินอะไรเราเข้า
พริกเผ็ดเด้อ
กัดสะใจขนาด
เออพริกเผ็ดอยู่แล้วมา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 ลุกมามา
มาเด้อพี่น้องกินนำกันจังไหนเพิ่นถามอีกพี่น้องอยู่ในไสอีกไง
มีแต่เอิ้นอย่างเดียววะ มาเด้อพี่น้องกินต้มหมี่มื้อนี้
น้องบุญมาต้มมีสู่กินพี่น้อง
อาหารแลง
สมัยตะกี้เฮามานอนตะกี้นั้นเนาะสมัยตะกี้ค่ะเพื่อสิมาฮอดบ้านเพิ่นนี่พี่น้องเป็นมื้อเพิ่นได้มาจึงฮอดหั้นน่ะเพราะว่าทางตะกี้มันดินทรายเนาะดินเดิมอะนะสูงน่าจะประมาณเพียงหน้าแข้งขี่บนรถบ่ได้ได้ต้องได้จูงเอา
ขี่รถถีบบ่
อืมขี่รถถีบขี่รถถีบและสมัยนั้นแล้วก็มาแล้วก็ไปผากไปถากต้นยางขายเด้เนาะตะกี้เนาะยางโบมบ่ยางหยัง
อืม
ยางวง
อืมเพื่อสิได้อะนะป๊อไปถากมานอนพี่เพื่อสิตากสามมื้อพุ่นรถแล่นอยู่ได้บุญมา
ก็กลับไปผลคือเก่า
แล้วรถ
เขาเขาบ่ได้มาพี่
เขาไปจอดนะเดี๋ยวรถเขาจอดแต่งมา
เฮ็ดอีหลี
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเฮ็ดต้มมี
มามาไม่มี
มาเด้อ
ได้ไหม
กินไหม
แกงหน่อไม้
อ๋อ
เอาว่าเพิ่นถ้วยเอาถ้วยท้าถ้วยบ่นั่นบุญมาเฮ็ดอีหลี
ซ้ำเข้าคมแห้งเต่งอำนาจมันได้จักน้ำหูน้ำตา
น้ำกินอยู่ไสบัดนี้อูบ่
น้ำกินแอง
เอาลงหลุมก็ได้
เนี่ยใส่นี่เด้
อาจจะบ่กินแล้วบ่
ฮะอืมขอบใจเด้อแกงแบบยำแหลกเนาะ
อืม
มันเฮ็ดมันวะเขาขี่รถไถบ่ไปนะเขาขี่รถหยัง
ขี่รถไถต่อ
กินบ่หมดแล้วมัน
ใช้น้ำลายตอนใช้น้ำลายเอาไปใช้น้ำลายกันตอนลายเนาะ
บ่แซ่บบ่เฮามากินข้าวนำ
ไผ
กินหน่อยเจ้า
กินข้าวกินเองเด้
มึงแบบพี่น้อง
กินโลด
เหลือแต่น้ำอืมมันแกล้งใช่ยังนั่งบ่
น้ำมันแกงใส่เฮ็ดหูหนูเฮ็ด
แกงใส่นางงัวติบ่อ่ะเฮ็ดแห้งแล้วพี่น้องอะคูณนะเขาบ่ได้สิมานี่
จิ้น หายชิงจัก
โอ้ตกในนี่บ่บนหัว
ย่อไว้ย่อไว้
ว่าสิมาเบิ่งลูกเคยเพิ่นบ่เห็นซ้ำ
ลูกไผ่
ว่าสิมาเบิ่งลูกไผ่เนาะลูกไผ่ไปหาพื้นยังบ่มาปะเนี่ยฝนก็ตกหลายทางแล้วพี่น้อง
ฝนตกก็บ่เมื่อเฮ้ย
เมื่อแล้ววะเจ้าอยากให้เฮานอนนำเจ้าบ่
เอาบ่อยากนอนก็นอนบ่อยากนอนก็อย่าบ่ได้หาย
คิดว่าสิชวนนอนได้บ่เจ้าบ่ให้เฮาเมื่อแล้วสิให้เฮาอยู่ไสบ่ให้นอน
เอ้ามันฝนตกก็นอนแน่ๆคันฝนตกสิว่าแนวใดซั้นคันฝนบ่ตกก็เมื่อคันอยากเมื่อคันบ่อยากเมื่อก็อยู่
โอ้ยขนาดเจ้าไปเฮือนเฮาเจ้าบ่เห็นนอน
โอ้ยกูก็คนผู้เดียวกูคิดว่า
อืมตะกี้มีหลายคนก็บ่นอน
โอ้ยเปียกเปียกแล้ว
โอ้ย เปียกหมด
<laughs> เต็มจอลูกเพิ่นก็ยังบ่มาคือสิเว้นอ่ะ
บ่เห็นดอกคันบ่เห็นกระทางก็จะเมื่อเข้ามา
สำหรับคลิปนี้สิก็สิจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องมาแวะกินข้าวบ้านเพิ่นหิวข้าวแห้งบ่ฮอดบ้าน <laughs> เบิดกินเดือนหนึ่งคนเดียวเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบายนะแม่
บายบาย
ทาอยู่
ถ่ายซะ
ว่าสิมาสัมผัส
มาใช่เนี่ย
มาแต่เฮือนอะไรไปนั่งกินข้าวนะคะ
ได้ยังกิน
ทาอยู่ห้องไปได้สิมาตรงมีทา
มันเลย
เออ
คือบ่จงไว้เลย
บไดิจงแล้วเนาะข้าวไหม้ป้ามันแล้วบ่กินก็ได้ที่บ่เขา
โอเคโอเค
เอาบ่ได้เอารถไทยมาบ่ซะ
ปะ
เออเออโอเคคุณเด้อมาเจอเพิ่นอยู่ข้างพี่น้องข้างกับเมื่อ